สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะมาดูดวงคนโสดกันนะคะ เป็นคิวของชาวมังกรค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ ดวงคนโสดแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือโสดแบบมีคนในใจนะคะ ส่วนที่2โสดแบบไม่มีใครในใจนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มเปิดไพ่ให้เลยนะคะสำหรับคนโสดที่คุณมีคนที่แอบรักอยู่แล้วนะคะ กองแรกตัวตนคุณค่ะ กองที่2ตัวตนของคนที่คุณแอบรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ โอ้ท้ายสำรับ Ace of Wands นะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าตัวคุณเองจะมี passion นะคะ ในเรื่องราวของความรักมากมายนะคะ เก็บเอาไว้ในใจไม่อยู่ อยากจะประกาศให้โลกรู้นะคะ ว่ารู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะ หรือว่าอยากจะไปบอกรักเขาเลยนะคะมีพลังงานที่แบบค่อนข้างที่จะรุ่มร้อนรุนแรงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียด ไพ่ Wheel Fortune ขึ้นกลับหัว ช้าๆหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้เลยเนี่ยจังหวะอะไรมันอาจจะยังไม่ได้เหมาะเจาะขณะที่ว่าจะเปิดเผยความรู้สึกแล้วได้ลงเอยทันทีค่ะ เมย์มองว่าหลายๆคู่เนี่ย อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ขัดขวางอาจจะถูกคนนะคะ ถูกที่จะผิดเวลาอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณรอให้เวลาจักรวาลเขาช่วยคุณเนี่ยนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องเสียความรู้สึกนะ ใบต่อมาเป็น3ถ้วยกลับหัวนะคะ บางคู่บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของบุคคลที่3ที่คาราคาซังนะคะ ไม่ของเราก็ของเขาหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาเป็นตัวแปร ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวก็ได้ อาจจะแบบเป็นญาติ เป็นคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นตัวขัดขวางค่ะ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีพลังงาน7ถ้วย ตัวเลือกนะคะ เรื่องราวของทางเลือกการตัดสินใจความสับสนนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าที่มีคนในใจมากกว่า1คนหรือเปล่านะ อันนี้ก็ลองคิดดูนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีนั้นก็อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีความสับสนระหว่างการที่จะยังชอบคนนี้ต่อเดินหน้าต่อดีไหมหรือว่าจะถอยนะคะ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเรา passion เยอะบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือว่าเป็นทุกข์นะคะ มาดูที่เขาบ้างค่ะเป็นไพ่ The Strength นะคนคนนี้มีเสน่ห์มากเลยเหมือนชาวสิงห์นะไพ่ The Strength เป็นตัวแทนคนธาตุไฟชาวสิงห์อะไรแบบนี้เนาะก็มองว่าเขาอะถึงเขาจะไม่ใช่คนธาตุไฟแต่ว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะมี passion เยอะเหมือนคุณทำงานเก่งโดดเด่นมากๆนะคะไม่ยอมคนนะ ใบต่อมาเป็น3ดาบนะคะเรื่องราวของบุคคลที่3มีส่วนสำคัญตัวแปรสำคัญในความรักนี้ขึ้นมาอีกแล้วไพ่บุคคลที่3แล้วก็3ดาบก็อาจจะหมายถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างคุณ2คนถ้าเกิดว่าแอบชอบกันมานานก็อาจจะมีปัญหากันแล้วมีประเด็นกันแล้วเป็นไปได้นะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่มีในชีวิตของคนที่คุณแอบชอบก็ได้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เปิดใจให้คุณนะคะใบต่อมาเป็นอัศวินถือกคทาเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเขาก็รู้ด้วยนะคะว่าเขามีเสน่ห์เขารู้ตัวนะค่อนข้างจะบริหารเสน่ห์เก่งนะคะคนคนนี้ มาดูที่บทสรุปกันค่ะเดือนนี้โอ้โห8ดาบ มันยังหาทางออกไม่ได้นะก็ต้องสู้ๆก่อนนะสำหรับคุณมังกร ความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะยังไม่ใช่ถึงจังหวะเวลาที่จะไปเริ่มต้นอะไรกันหรือว่าไปเคลียร์นะคะถ้าเกิดว่ารู้จักกันนานแล้วแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ก็ยังคงต้องให้เวลาอยู่นะคะเจ็ดกระทากับผลอย่างไรก็ตามเดี๋ยวอุปสรรคปัญหาก็จะหมดไปเองนะคะในอนาคตแต่ว่าคุณต้องรู้จักที่จะอดทนนะคะห้าถ้วยกลับหัวค่ะไม่ว่าเคยมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะหรือว่าขัดแย้งกันก่อนหน้านี้เนี่ยสามารถที่จะประนีประนอมรอมชอมกันได้ในอนาคตนะคะแล้วก็สามารถที่จะกลับมามองหน้ากันติดหรือว่าฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้นะคะอันนี้เน้นไปที่ใครที่แบบรู้จักกันแล้วหรือว่า เคยมีการปฏิสัมพันธ์กันที่มากกว่าการแอบชอบอะนะคะอาจจะแบบพยายามแล้วแล้วมันแบบอาจจะมีอุปสรรคเข้ามามีบุคคลที่3เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้กับคนที่ไม่มีใครในใจนะคะ เริ่มจากท้ายสำรับค่ะ7เหรียญนะคะไพ่7เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะหมายถึงความอดทนนะคะการค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอนะคะคนที่มีความจริงใจจริงจังที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ มาดูค่ะพลังงานทั่วไปที่คุณได้ค่ะมี Temperance นะคะกลับหัวมี7ดาบแล้วก็มี5ดาบกลับหัว มีพลังงานคนเก่านะคะที่อยากจะวนกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งเขาคนนี้เคยมีข้อขัดแย้งกับคุณหรือว่าเคยทำอะไรลับหลังคุณทำให้คุณเสียใจนะคะแต่ว่าการกลับมาของเขาเนี่ยเขาพยายามที่จะปรับตัวแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะแล้วก็ข้อขัดแย้งต่างๆที่เคยมีระหว่างคุณสองคนเนี่ยเมย์มองว่าในมุมมองของคุณเนี่ยคุณก็เหมือนให้อภัยแล้วแหละไม่ได้แบบไปคิด มีความโกรธแค้นอะไรนะคะเพียงแต่ว่าการจะให้โอกาสเขากลับมาเป็นแฟนอีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ใช่คนเก่าตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะ ทำให้คุณต้องมีความสับสนในใจ เรื่องราวที่ว่าคุณจะกล้าเปิดใจให้กับคนใหม่ๆไหมเพราะว่าคุณเนี่ยเคยอกหักมาก่อนหรือว่าเคยถูกทรยศหักหลังมาก่อนนั่นเองนะคะแต่เมย์มองว่าคนใหม่คนนี้เขามีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาจะเปลี่ยนใจคุณได้หรือว่าเขามาเยียวยาจิตใจคุณนะคะยังไงก็ลองดูนะคนที่มีพลังงาน7เหรียญนะคนที่ยอมคุณแล้วก็พร้อมที่จะให้เวลาคุณนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะทั้งในส่วนของคนที่มีใครในใจแล้วก็คนโสดที่ไม่มีใครในใจนะคะเดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ในส่วนขยายกันต่อนะคะไพ่ Oracle นะ โอ้โหพลังงานคนเก่าเด่นอย่างที่บอกนะคะมี Forgiving and Learning ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ Chemistry แล้วก็ Express Your Love นะคะ ถ้าพลังงานของคนเก่ากลับเข้ามาเนี่ยนะมีโอกาสได้เคลียร์ใจอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนรักที่ดีขึ้นนะเมื่อคุณและเขาได้เคลียร์ใจได้ให้อภัยกันแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นความรักขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะมันจะปลุก passion ตรงนี้กลับขึ้นมาได้นะพลังงานบวกเข้ามาเนาะกรณีที่คุณมีคนในใจมีประเด็นปัญหากันมาก่อนอย่างที่เมย์บอกค่ะเน้นไปที่ตรงนั้นนะคะก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาได้แน่นอนนะพลังงานขึ้นมาสนับสนุนว่าเมื่อคุณเคลียร์ปัญหาเก่าได้นะคะมีการให้อภัยกันเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสานต่อกันในลักษณะของชู้สาวได้นะคะก็จะได้สมหวังนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยเวลานะคะช่วงเดือนนี้เลยมองว่ายังไม่เหมาะสมนะที่จะไปสารภาพรักนะคะสำหรับใครที่มีคนในใจนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อเลยนะ Perfect Timing นะคะ Meditation Bring Answer แล้วก็ Definitely No ต้องพยายามตัดความคิดด้านลบออกไปนะคะแล้วก็มองโลกในแง่บวกนะคะสำหรับไพ่ Definitely No ขึ้นมาทำใจให้สบายค่ะใช้สติเยอะๆนะคะในการใช้ชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็ perfect timing ก็หมายถึงว่าเมื่อถึงช่วงเวลาที่จักรวาลเขากำหนดที่จะให้สิ่งดีกับเราเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งนั้นแบบง่ายดายโดยไม่ต้องพยายามนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราต้องมีสติแล้วก็มีความอดทนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะโดยการเปิดไพ่ Oracle สำรับใหม่นี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็น message นะคะเป็นพลังงานที่เหมาะสำหรับคนโสดนะเมย์เลือกมานะคะว่าไพ่สำหรับนี้เหมาะกับคนโสดนะคะเดี๋ยวจะเลือกให้1ใบนะ Return โหขนลุกเลย ไพ่คนเก่าค่ะเนี่ยพลังงานคนเก่ามาแรงมาก อาจจะมีsecond chance นะคะมีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนกลับเข้ามานะสำหรับใครที่โสดนะแล้วไม่มีใครในใจนะก็คุณน่ะอยากจะไปต่อกับเขาหรือไม่อย่างไรมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะเพียงแต่ว่าจักรวาลจะดลบันดาลให้ได้กลับไปเจอได้ไปพบกับคนเก่าๆแล้วก็ตัวเขาอะทางฝ่ายเขาเนี่ยเขาอยากจะเริ่มใหม่กับเราเป็นเราที่จะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่านะคะใครที่ยังมีใจให้คนเก่าก็ดีใจด้วยแล้วกันนะค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวมังกรแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมถ้าอยากเคลมคำทำนายนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์รับได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากดูส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามโปรได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ